อืม
ให้แม่ตัดให้เป็นเส้นเล็กๆไหมคะ
เอา
โอเคค่ะ น้องหม่ำอะไรคะ
หม่ำเช่นหม่ำเช่นกับชุบ แม่หก
น้อง อันนี้เรียกว่าอะไรเนี่ย
เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ เลือด
น้องชอบใช่ไหมคะ
อืม มันหล่นน้ำไปแล้วอะ หล่นน้ำไปแล้ว อืม